ว่าตรงนี้เป็นเขตจังหวัดมาหาสารคามด้วยสามเลย <S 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 ช่วงนั้นผมเป็นรองนายกผมก็ไม่ได้เคยเข้ามาตรงนี้นะรองนายกอบจังหวัดมาหาสารคามผมไม่คิดว่ามันจะได้รับผลกระทบขนาดนี้นะครับตอนนี้นะครับพอดีเมื่อคืนนะครับผมได้รับการประสานจากทางจังหวัดนะครับว่าต้องเร่งด่วนนะครับได้มาประมาณร้อยยี่สิบชุดนะครับในโอกาสาอาขอบคุณมากครับ ดูเครื่องเลยนะดูเครื่องเลยเดี๋ยวนะเนะหือาเครื่องอะือถายออกเด้อขอเด้ ได้เองครับเพราะจินช่วงน้ําท่มีลเนะ จะบ่าครับนี่ยสามร้อยเงินค่ะสามร้อยเงินน้อบ้านนอกน้ำบ้าน <c oughs> าานอกน้ำครับการประสานจากทางจังหวัดนะครับว่าต้องการเรือของแบนนะครับมาช่วย ที่น้องชาวโคลสุ่มพิสัยในการที่ประสบภัยน้ําท่วมนะครับก็เลยได้ดาเนินการนะครับ,ว,บ,นนรบว่ามา,านําเรือมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับว่าพอะเกิดปุทกภัยทางนี้น้ําท่วมล้นตลิ่งลําน้ําชีนะครับก็เลยได้นําเรือมาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้นําถุงจังชีพนะครับจํานวน120ถุงนะครับแล้วก็น้ําอีก จํานวนร้อยโหลนะครับ,นนรบมาช่วยในเบื้องต้นนะครับ